เลือกโหวตในสภาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญนะคะ
รวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลากหลายท่านนะครับ ท่านสมพงษ์ภายหลังจากเสร็จสิ้นงานในวันนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมตามรัฐธรรมนูญครับ
รัฐบาล ก็มาร่วมในงานครั้งนี้ตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภานายกรัฐมนตรี ยืนรับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผู้
ประกาศ แต่ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุมาตรา 4 ประกอบมาตรา 160 อนุมาตรา 4 อนุมาตรา 5 และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร